เอ้า
พี่ดิด
โอ้โห
โอ้โหกินโอ้โหไม่เลี้ยวอ่ะ
มาแล้
มาแล้ว
ว มาแล้วนะครับผม
Sony Computer Entertainment
PlayStation นะครับผมอืม
วันนี้มากับเกมอะไรครับพี่ดิด
นี่เลยครับผม No Fear Downhill Mountain Bike Racing นะครับมา
ไป ปั่นจักรยาน
ใช่ครับผมมาปั่นจักรยานเป็นเสือภูเขาเสือภูเขา
เออ เสือภูเขา
ครับผม
ปกติเป็นคนปั่นจักรยานไหมพี่
ไม่ครับผม
ไม่ไม่ออกกำลังกายเลย
ช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับยุ่งงานยุ่งแต่ว่าก็เดี๋ยวก็จะหาเวลาว่างนะครับผม
อ๋ออ๋อ ออกในร่มเป็นหลัก
ถูกต้องนะครับผมก้มแล้วแทะ
ล้างจานล้างจานซักผ้า
อืม
พ่อบ้านที่ด
ก็บ้านีที่ดี ตากผ้าไม่ได้เพราะว่าไม่ในร่ม
เออเนี่ยผมว่าถ้าปั่นเราต้องซื้อชุดแบบนี้มาใส่พี่
ป้องกันอย่างดีใช่ไหม
จริงๆปั่นไม่เก่งแต่คือแบบ ละเออต้องต้องต้องครบแบบพี่
prop prop เต็มว่างั้น อืม
โหดูดิ
เพราะว่าปั่นให้เก่งดีกว่าเพราะว่าดูแล้วถ้าถ้า prop เต็มแล้วน่าจะ
<laughs>
น่าจะหูฉีก
อ๋อน่าจะแพงเหมือนกันนะพี่นะ
แพงแค่จักรยานก็
นี่ไงตามันเป็น no fear เลยพี่
แปลว่าอะไรครับ no fear
ไม่กลัว
นี่
แน่นอนพี่
แน่นอนนะครับผม
เอาแล้วพี่
มาแล้วเข้ามาหน้าเมนูแล้วเอาไง
เอาไหนดีเนี่ย แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนชิพดิพี่รุ่นเรา
แชมเปี้ยนชิพเลยอะ
เร็ว โอ้โห
แม่จะเลือกโปรก็ไม่ได้
เอา major ไปก่อนพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
อันนี้คือพระเอกเหรอ มารอนเนี่ย
ไม่แน่ใจน่าจะใช่แหละตัวแรกอะ
ไหนลองดูข้างล่างดิพี่
อันนี้เจนนิเฟอร์
อ๋อเจนนิเฟอร์ stamina น้อยพี่
อ่า
แต่ลิโหแต่ชุดได้นะพี่
ซาริโคลี่ เฮ้ย balance ดีด้วยฮะ
balance ดีพี่ อันนี้ใครเนี่ย
ดานิเอล
โอ้อันนี้พลังไม่ค่อยดีพี่ไป ตอนหน้า เฮ้ยอันนี้ก็
ตอน
balance โอเคพี่โหนี่สาย
โอ้วันนี้ power แต่ power
power พี่ stamina น้อยแสดงว่าไม่ถึก
อืม
เอาพระเอกไหมพี่พระเอกดิเราเล่นแต่พระเอก
พระเอกอะ จัดไป
จัดไปโอ้โหวิดพื้นรอ
เนี่ยใส่ชื่อ พี แอล หนึ่ง มาก็ได้
จัดไปพี่ ผมเมื่อกี้เราวิดพื้นรอเลยนะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมไปวิดแป๊บนึงได้ไหม
กลับมาหอบแดกอีก
อันนี้คืออะไรสี่ร้อยหกสิบสองเมตร อ๋อ
ไป เป็นทัวร์นาเมนต์ไง
อ่ะคือเหมือนเจอแล้วชนะไปเรื่อยๆ
ใช่ ถ้าแพ้ก็ game over ไปแล้วไปแล้วไปอยู่
ไปดิพี่ ปันโอ้โหดูชุดมันดิพี่ชุดเต็มว่ะ
โอ้โห
เอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ยตามอยู่พี่
โอ้โหโอ้โห
โอ้เลี้ยวเลี้ยวอืม
โอ้โหเลี้ยวยากนะ
พี่เร็วไปแล้ว
เอาไงไปอยู่ไปอยู่
เออเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวสวย
เอาค่อยๆเดี๋ยวแรงหมด อ่าเริ่มเลี้ยวได้แล้ว
เลี้ยวคือแบบปัด
ปัด
ตวัดหลังมาเนี่ยเหรอ
ปัดหน่อยๆ
อ๋อไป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  สวยเลี้ยวพี่เลี้ยวขวา ไปปันปันเฮ้ยพี่ต้องดูอินดี้ด้วยนะพี่
อือหือเดี๋ยวหมดใช่ไหมหมดแรง
เดี๋ยวหมดน่าจะแรงอ่ะพี่ผมว่านะ
อืม
อ๋อพี่คือพี่ต้องปล่อยไหลด้วยเว้ย
นี่ไม่ชนโอ๊ย
นี่ไงเอ้ยเอ้ยโอ้โห เฮ้ยทันอยู่พี่ไปเร็ว
ไปทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ไปไป สามวิตามหลังอยู่
โอ้โห อย่าไปชนมันดิพี่
เมื่อกี้ไม่ได้กะชนอ่ะมันชนไปเอง
สวยไป เดี๋ยว สวยดีเดียว วงไหน วงไหนโอ้ยพี่พี่โอ้โห
โอ้โอ้โอ้เลี้ยวเลี้ยวไม่ไปลองไป
เอาหน่อยเร็ว
ไปไปฟันไป
โหความเร็วตกเลยพี่ โอ้ย
เหนื่อยเหนื่อย
มีเสียงหอบแล้ว
เหนื่อย
โหมันอินเนจีเราหมดแล้วพี่
ยากเลยว่ะคราวนี้
พี่ไปชนมันนะ
เออ พลาดไปหน่อยเดียวเองอ่ะ
เออคือถ้าไม่ชนอ่ะเราตามเกมเราดิพี่ใช่พี่แซงอ่ะ
มีสิทธิ์แล้วใช่ไหม เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้ว เราต้องพยายาม
วอร์มวอร์มมือไปก่อนตอนนี้ โหตามอยู่เท่าไหร่เดี๋ยว
หกวิอ่ะ
หกวิ
หายไปเลย
แล้วแบบ
แล้วแรงมันหมดแล้วด้วย
ความเร็วตกมันโหยากเลยพี่
ใช่
อ้าวเส้นชัยพี่ finish โอ้โห
โอ้ อีกรอบอีกรอบอีกที
เอออย่าไปชนมันดิพี่โหขับขี่ปลอดภัยพี่
ได้ได้ เอาใหม่
จะแซงพี่ก็ตีกระดิ่งก่อน
เราเน้นหาเรื่อง
<laughs> ตีกระดิ่งกิ้งกิ้งเลยอะ
เราเน้นหาเรื่องอย่างเดียว
ไป อันนี้คืออะไร restart เลยเหรอ
restart เลย
จัดไป
เรากะว่า
แล้วทำไมมันชนเรามันไม่ล้มวะพี่เราล้มคนเดียววะ
เออ หรือว่ามันมันแข็งแกร่งกว่า
เออมันแข็งแกร่งวะพี่ ไป ตัวเดิมมันเนี่ย
น่าจะตัวเดิมนะ
ไป นี่ไงตัวเดิมพี่เสื้อเขียว โหแม่งออกตัวโคตรดีเลยอะ เราตามเกมเราพี่
ไกลเลยทีนี้ เอาไว้
ตู้โทรศัพท์ไปชนทำไมพี่เดี๋ยวสวยพี่เออไป ซ้ายพี่ สวยเนี่ยขับอย่างนี้ตั้งแต่แรกชนะแล้วพี่
เอาเว้ย
สวย ปล่อยไหลปล่อยไหลปล่อยไหล
ไปไปแล้ว
เลี้ยว
โค้งนี้เป็นอะไรที่ยากมาก
สวยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเห็นแล้วพี่เห็นหลังไวๆแล้ว เห็นหลังไวๆแล้ว
โหตรงนี้อย่างยากอ่ะลื่นด้วย
เอออย่าไปโดนน้ำมันพี่ได้ไงได้ไงไป เดี๋ยวสองวิพี่ สวย สวย ซ้ายพี่ โอเคพี่ขวาพี่ เออซ้ายอีกทีไปปัน
ปั่นปั่นเร็ว
อย่าปันอีกทีมาแล้ว
ไปไป ไปไป
ไปไป ไปไป
โอ้ยโอ้
ไปพี่พี่พี่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ย ปั่นดิปั่น
ปันปัน ปันอย่าเข้าปากพี่
โอ้
เออ อันนี้เรานำหรือมันนำเนี่ย
เราดิ
เรานำอยู่อะเออเออเออ
มันยังไม่แซง หรือมันแซงไปตอนไหนวะ
ไม่ไม่น่านะพี่เอ้ยนี่ไงเรานำอยู่พี่นำหนึ่งวิไปพี่
แรงจะหมดว่ะแรงจะหมด
ปัน ปัน เออ หมดข้อหมดข้อ
ปล่อยไหลปล่อยไหล
เออ สุดยอด
อืมเอาจนได้
เออ
นี่ต่อให้มันก่อนนะเนี่ย
ชนตู้โทรศัพท์
สอนตู้โทรศัพท์ แน่นอนอ่ะ
เฮ้ย
เออ continue ไปเลย
แล้วคือไงแบบก็ไป challenge อ่ะ
ก็ ต้องเออนี่ไงนี่ไงเราชื่อเราขึ้นมาแล้วไปเจอไปนี่ไงเรามารอนเนี่ยเออเราไปเจอเฮเลน
เราอะไรอ่ะ มารอนอ่ะไปเจอเฮเลนอ้าวมาดิ
เราเดี๋ยวต่อไปเราได้ชิงแชมป์แล้ว
หืม
สนามเดิมมั้งวะ
หนำเดิมมั้งพี่
โอเคสนามเดิมโอเค
ไปพี่
สนามใหม่ฮากว่าเดิมไหม
โอ้ย เฮ้ยทำไมเฮเลนปั่นไวจังวะพี่
มีแต่คนปั่นไวกว่าเราอะ
ดูเออแม่งออกตัวโคตรดีเลย ตู้เดิมเลยนี่หว่า
นึกว่าจะชนอีก โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขวาพี่ขวา สวยไปก่อนไปก่อนเกาะ
มาแรงแซงทางโค้งเลย
เกาะไปก่อนเกาะไปก่อน ซ้ายพี่สวย พี่อย่าไปชนมันนะ
โอเค
คือต้องแซงให้ได้พี่เอ้ยพี่นิกกี้นิกกี้นิกกี้
ปล่อยไหลปล่อยไหลไว้ก่อน
ขวา โอ้โหพี่ไปชนได้ไหมเข้าวงในดิไหม ไปไปค่อยๆ
นึกว่าจะแบบสะบัดเข้าวงในได้
ตามอยู่พี่ คือตัวเรา stamina มันเยอะเปล่าพี่ผมว่านะ
อืม
เหมือนแบบคนอื่นมันมันเร็วแต่มันเหนื่อยไวพี่
โอ้ยเข้าน้ำอีก
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ พี่ต้องหาเหลี่ยมเหลี่ยมแซงอ่ะพี่ เออ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย พี่นิกกี้นะ ขวาวงใน สวยซ้าย
อื
โอ้โห
ม แม่งตั้งใจชนแล้วอ่ะ
เออดิ เราไปใส่มันก่อนเหรอวะพี่
เป็นไปได้
ไปโอ้ยยังเห็นอยู่พี่ยังไม่ไกลมาก ต้องปั่นแล้วพี่ อย่าชนมันอย่าชนมัน ได้อยู่พี่ เอ้ยเออไป
เออคุกวงใน มันเหนื่อยมันเหนื่อย
นั่นแหละ เออขวา สวย
ปั่นแล้วปั่นแล้วไม่สนใจอะไรแล้ว
อ่ะเลยอ่ะเลย หมดหมดอีกยี่ยี่ยี่ เอ้ย
เอาเว้ย อือหือไง
สุดยอดหือแซง
เข้ามือเข้ามือ
โค้งสุดท้าย
สุด
อันนี้ไงเล่าจริงแล้วเหรอ
ๆเราน่าจะต้องรอบชิงแล้วเข้าไปเจอใครวะ
ใครอะ
เคลลี่
เฮลลี่ โอ้โหเจอแต่สาวๆ
มา
แต่มันออกตัวไวพี่พวกเนี้ยดูดิ
เออดู
ดูดิโอ้ยโอ้โหแม่งชุดเต็มเลยพี่
โอ้โห โอ้ยไปยังไวอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยพี่พี่พี่ stamina แล้วพี่ ขวา โอ้โหกินโอ้โหไม่เลี้ยวอ่ะ
โอ้โห กดแล้วมันไม่ยอมเลี้ยว
ไปไป ทันอยู่ไหมเนี่ย น่าทันอยู่นะ เออไหนไม่มาเออได้ไงพี่เห็นเห็นหลังไวๆแล้ว
อ่าเห็นแล้ว อ่า
เห็นหลังไวๆเห็นหลังไวๆ
อ่า
ไป
เอเนจีเราจะหมด
ไปขวาพี่ขวาสวย ไปพี่ สวย
เฮ้ยอย่าบังสวยไปแล้ว
เอ อ เอาพี่
เอ
เฮ้ย
้ยอย่าล้มเป็นพออย่าล้มเป็นพอ
เออ ไปพี่
อย่าล้มเป็นพออย่าล้มเป็นพอ
ไป
ฟันฟันอึ๊บ
เฮ้ยพี่อย่าไปขับบนหญ้าดิเออไป
เฮ้ยได้อยู่
ซ้ายพี่ซ้าย อืดขวา
อื
เฮ้ย
ด
ซ้าย สวยไปเฮ้ยนำอยู่ห้าวิพี่ของสายมันปั่นตามเราเออหมดแรงหมดแรง
มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อย มันเหนื่อยมันเหนื่อยเออ
เสร็จเราแล้วเสร็จเราแล้ว เข้ามือแล้ว
เข้ามือแล้วไปแล้ว
เออไป
ดูซีด้วยเออ
เออ
อึ๊บโดดลงมาอึ๊บ
เดี๋ยวก่อนเข้าเส้นชัยยกล้อได้ป่ะพี่
พยายามจะพยายาม
แบบมอไซค์อ่ะแบบมอไซค์อ่ะ
ได้เดี๋ยวลองดู
แบบเออแบบปั่นเข้าอ่ะ
โดด ยกล้อ
เออ
เอ้ย
เฮ้ย นี่ไง
เกือบเกือบไม่เข้าเส้น
เฮ้ยมีเสียงคนตบมือเต็ม
เออแน่นอน
สุดยอดคนสอบ
รับถ้วยเลยวะ
เฮ้ยชนะแล้วดิ นี่ replay
ตอนนี้นี้รับถ้วยเลยไหม
อันนี้คือชนะเลย
ชนะแล้วก็ได้ที่หนึ่งแล้วอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเพลินดีพี่
เออที่หนึ่งแล้วเห็นหน้ารับถ้วยดูดู
ไหนไหนเออ
เป็นไงชูถ้วยเออ
เปลี่ยนชุดใหม่ได้ไหมเรา <laughs> ไม่รู้ดูชุดคนอื่นเลยพี่
มันได้ปะมัน custom ได้ไหม เออช่วยแม่งเท่
โอ้อย่างเฟี้ยวอ้าวถ้วยทอง
แต่เราเล่น stamina ก็ดีนะแบบว่าพลังมันมาไวแล้วค่อยๆเออ
เออ ได้ปั่นพี่เวลาล้มเลยมีโอกาสนะ
อืม
แต่ตัวอื่นออกตัวไวอะ
ใช่แต่คือถ้า stamina ไม่มามันก็แบบ
อ่ะปั่นไม่ได้อยู่ดี
ปั่นไม่ได้อยู่ดี
เนี่ยได้แชมป์พี่อะไรอะ
อ่า Congratulations
you have
you have received the upgrade for Harvard Hill a major championship
อ๋อ
แบบไปด่านต่อไปอะไรอย่างเงี้ย save
ก็เหมือนแบบได้เรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ save ไม่ได้แล้วก็ no ไป
อ๋อ เออเพลินเพลินดี
เหมือนว่าผ่านด่านนี้แล้วมันก็ไปเปิดด่านนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไง
อ๋ออันก็อันนี้ก็คืออันต่อไปแล้ว
ใช่ใช่
เออเฮ้ยสนุกสนุกพี่อันนี้เกมชื่อว่า
เป็น ใช้ได้เอง No Fear Downhill
เออแต่จริงๆ
Bike Racing โอ้โหยาวเกิน
downhill มันต้องแบบบนเขาบนเขานะแต่นี้มันเหมือนแบบเป็น No Fear downhill แบบแข่งขันกันวะแข่งขันจักรยานโหยอยากปั่นจักรยานเลยพี่
อืมใช่ ใช่ ไปซื้อเลย
ไปไปปั่นจักรยานกันดีกว่าพี่
ไป
อืมมันเลยโอเคครับแค่นี้
ไปโอเคครับผมลองหามาเล่นกัน
มันดีมันดี
ใช้ได้เลย
Mountain Bike